ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายดอนนี่ทางช่อง Dony Bmy วันนี้มาไม่ใช่ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะ วันนี้ผมน่ะตอนนี้ผมบอกเพื่อนๆก่อน ผมอยู่ที่กัมพูชาฮะ ผมมาทำผมมาดูบอลนะฮะ แล้วก็ทำรายการอีกรายการหนึ่ง ของช่องของผม ชื่อรายการว่าบอสซ่า พี ดี ที วี อ่าชื่อช่องบอสซ่า พี ดี ที วี ในรายการฟุตบอลพาเที่ยวนะฮะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์อีกรายการเป็นกำลังใจให้ผมอีกรายการหนึ่งได้นะฮะ แต่ตอนนี้ ทางช่อง อ่า ช่องอะไรดู ช่อง เนี่ยช่อง Dony Bmy เออ ผมเนี่ยไม่ผมมาผมเดินทางประมาณเสาร์อาทิตย์แล้วครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปทำรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง และผมก็ตั้งใจว่าถ้ามาที่นี่ ผมก็จะหาตลาดสัตว์เลี้ยงของกัมพูชา แต่ทีนี้พยายามหาแล้วก็ด้วยภาษา ก็ ไม่สามารถสื่อสารกันได้ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เปิดยาวๆหน่อย แนะนำไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆจะเข้าไป ชมรายการอีกรายการหนึ่งของผมนะฮะ ก็ วันนี้ วันนี้เดี๋ยว ผมจะอ่าเป็นรายการรายการนี้แล้วกันนะฮะรายการเที่ยวลองของนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆรัวยาวๆเลย อันนี้ผมอยู่ที่ตลาด อ่าผมไม่แน่ใจมันเหมือนว่าเป็น เป็นตลาดใหญ่ของพนมเปญนะครับ มีของขายเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็พวก พวกนาฬิกาที่ ที่นี่แหละฮะที่เรารู้กัน เนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะพา ดู ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้ครับ ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ดอลลาร์เหรอ เออ five ดอลลาร์แต่ มันบอกว่าตัวยาวมันให้สิบดอลลาร์ไม่ได้ มัน this polymer อะ yes
Leather.
อ่า yes leather อ่า Ray-Ban อ่า Justin size อ่า Justin Justin shape yes how much seven this color black or เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่รอบๆอ่าร้านค้าก่อน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูนะฮะ ตลาดก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็นี่คือสภาพบรรยากาศของบ้านเมืองเขานะฮะ นี่ เดี๋ยวเผื่อถ้ามีอะไร ที่ถูกใจเดี๋ยวผม ก็เดี๋ยวมาลองของ นี่
อาจจะปอกไม้
Eight dollar เอเออ
Yeah, eight dollar.
five dollar
Five dollar cannot.
cannot yes
Yeah, last price. Discount already.
โอเค โอเค ผมพยายามจะดูเสื้อตัวนั้นนะฮะ นี่ผมพยายามพูด ภาษาไทยให้น้อยลงนะครับ เพราะมันก่อนหน้านี้ในโซเชียลมันมีเรื่องดราม่าเรื่องกุนขแมร์ ผมไม่แน่ใจว่าทุกครั้งที่ผมพูดภาษาไทยเขาจะมอง ยังไงเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะฮะ นี่ เนี่ยมันมีของแบรนด์เนมเยอะเลยครับ Sorry sir, this one how much?
Ten dollar.
Ten dollar. Ten dollar. Yeah. And this same, eh?
Yes, sir.
Ten dollar.
Yeah.
I want. Uh, I can do. I can.
Big size, yeah.
Big size, yes, bigger for me. <laughs> Ah, I think five, five, five cent.
You can try, sir.
Yeah, yes. เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองก่อนนะครับ
This one, no broken.
Yeah, I know it's good.
Yeah.
Ten please. Ten please brother. เอ่อ Okay okay I can come back yeah. So sorry but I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  come back you sell for me price ten. Okay <laughs> okay sir please I can round to market. Okay okay thank you.
Okay, sir.
Okay อ่าผมต่อครับ ผมอยากได้ตัวเฮดอะชื่อชื่ออะไรอะไม่แน่ใจ
ไอ้
แต่มันไม่มีเส้นยาวอะเพื่อน
ผมไอ้
ทีนี้ไอไอตัวนั้นอะตอนแรกผมคิดว่ามันจะให้สิบดอลลาร์ แต่มันบอกว่าตัวยาวมันให้สิบดอลลาร์ไม่ได้ มันขอเป็นสิบห้ามันบอกว่าปกตินั่นคือสามสิบห้าดอลลาร์แต่นี่สำหรับซีเกมลดเหลือสิบห้าแต่ผมบอกไม่เอาผมอยากได้อันยาวสิบดอลลาร์ก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาท ทีนี้โอเค ทีนี้ผมว่าก็อ่ะเดี๋ยวกลับมา Yes okay thank you thank you ผมว่าผมว่าเออนั่นแหละแต่จริงๆผมว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากไอ้นี่มาก แต่ผมพอผมจะไปแล้วผมบอกว่า ผมจะไปดูรอบๆร้านอาไอ้นี่ก่อน แล้วก็ถ้ากลับมาให้คิด ผมอยากได้สิบดอลลาร์ This polymer yeah
Yeah.
Yes
Leather.
Ah yes leather
Yeah.
Oh how much?
Another fifteen. Fifteen dollar.
<laughs> No, eight dollar.
Eight dollar. I have this not leather. It's okay.
Uh
This one, uh, I sell last price for you ten dollar. Last price.
no special fry
Good price.
flies special flies เอ่อ
Special for you. Yeah.
ซีเกม
She gave I know.
eight dollar
No, ten dollar. I need, I need ten.
ten dollar
I need, I need seven dollar.
โอเค
Okay. I need good sir. I need good.
Good อะ
Yeah.
long อะ
I know. For you, uh,
Four for me.
for you no long. I have
No love you have long.
yeah. I have this, this one long. Leather the same. This one.
Uh eight dollar.
This one.
เอ อ
Cheap for you. You can change it.
<laughs>
You take this. Okay, you can change.
What you what what you what you say นี่
Yeah.
อ่า brand what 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 brand
អាហ្នឹង five dollar យកហ្នឹងហា ម៉េះហាម៉េះ Yeah.
เอ่อ Hermes yeah five dollar
អាបាកុសនេះហ่าតែក្បាលហ្នឹង five dollar នេះនេះទិញ You buy this one.
Hermes yeah five dollar this one
No, you buy this one
oh buy buy this one
five dollar.
five dollar
Yeah, you buy all ten dollar.
oh this helmet five dollar
I have this one long. Hello. នេះ leather the same នេះ I said
ไม่ใช่
this one long.
อ๋อนี่ good
How much the cheaper?
I need leather.
Cheap one.
You need cheap. I have cheap six dollar. This one.
Oh,
This one expensive for leather, cow leather.
เนี่ยร้านนี้สิบห้าครับเพื่อนๆ
it's not leather.
เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้สิบหนังอ่าเป็นวัสดุอะไรครับ leather leather ผมอ่า
Leather. How much is cheaper leather?
นี่
Six dollar. This one.
No, no good.
Yeah, I have plastic six dollar. Why
Not leather.
you leather they very good.
Leather.
I sell last price for you thirty.
อืม
Good price for you.
โอเค
Thirty.
โอเค
Yeah, one three.
โอเคโอเค thank you thank you sir มันขายสิบห้าไม่ไหว นั่นแหละ ผมว่าภาษาก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมพาเพื่อนๆมา ก็เหมือนตลาดตลาดโรงเกลือครับเมื่อกี้ก็ให้หัวอย่างเดียวห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์เท่าไหร่วะร้อยกว่าบาท ใครอยากได้บ้าง ไม่ถึงสองร้อย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวข้างในมีผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมีนาฬิกาเดี๋ยวผมไปดู นี่ก็รองเท้า แบรนด์เนมทั้งนั้น Sorry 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 this
Uh, soft yellow, sir.
อ๋อ
Yellow, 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 sir.
อ๋อโอเคโอเคไม่รู้จะอ๋อโอเคบอกเจ้าของร้านอยู่นู่น วันนี้อามันนี่ครับเพื่อนๆอามันนี่ Sorry, kiss me. Hello.
Yeah.
How much?
Uh, forty dollar discount uh, thirty-five.
Forty dollar.
Yeah, V I P sir.
Wow, I know, I know, I know, special. <laughs> Oh, this man um
For men.
for men.
Yeah.
Versace, yeah.
Yeah, yeah. <laughs>
Discount
thirty-five. <laughs>
twenty.
No, twenty no.
Yeah.
Cheap, cheap, sir. They uh, I have,
Big size, bigger size.
yeah, I have uh this one. Uh, I have new in stock. This all.
Okay, okay, I know, I know, I know.
What size?
Uh, forty-five.
Okay, I check.
Uh, ten, ten size.
Hmm.
Ten or eleven.
Sir, the V I P same. They uh forty-five dollar discount twenty-five sir.
Oh, same.
Twenty-five.
Now this, this I, uh, one five dollar. Okay.
This one.
Oh,
Fifteen.
no same, yeah.
Not same.
Material uh, no.
Quality not same.
Uh, quality not same.
This twenty-five same same. Not same.
This water okay.
Yeah, okay.
Sure. Sorry. This good, eh? Okay, okay. I come back.
Yeah, yeah.
I come back. I think you sell for me two five dollar.
No.
Ah, I say I, I know, I know.
<laughs>
Okay, okay.
Two five dollar this one.
Yeah, this this one C K huh? Please.
<laughs> Cheap, cheap, sir.
Okay, okay. Thank you. But I come back, yeah?
Yeah, yeah, no problem.
Yeah, yes. เนี่ยดีฮะเพื่อนๆมันก็เท่อยู่นะวาซาเช่เลยใต้ตีน แต่งานผมว่าน่าโอเคนะ นี่สายทรงเอนี่ได้เลยเนี่ย ใครทรงเอเนี่ย มันสี่สิบห้าเหรอ ถ้าผมฟังฟังไม่ผิดสี่สิบห้ามันตกโอ้โหเกือบพันอะพันห้าใช่ไหมเกือบพันห้าเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องต่อรอง จะต้องมี เราต้องเอาให้ได้
ឆុងអដៃអ្នកទំងើបអាម
เสียบายเสียบายนี่เสียบาย <laughs> นี่ โอ้ในนี้ก็มีร้านทำผมด้วยนะฮะ เนี่ย เออสีบาย
แต่
สีบายแปลว่าอะไรวะสีบายกินข้าว สวัสดีแปลว่าอะไร ไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้ดู มัวๆไว้ก่อนนะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะรอบวง มันก็จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ขายให้นักท่องเที่ยวฮะถ้าเรามาก็ต้องต่อให้ได้ นี่ข้างในนี่ก็จะเป็นพวกแหวนแว่น เดี๋ยวดู เนี่ยมีแว่น ย่อต่างๆ Police ก็มีครับ คุณ You have uh,
นะ
uh, Ray-Ban
จ้า
uh, uh Justin side uh, Justin Justin shape yes how much
Seven dollar sir.
Seven
Ah.
This color black or
Blue ah.
blue uh? I I want to black.
This one blue.
No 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 I I think this but
Oh no have.
อันนี้เชฟ Justin
This one?
No.
This one good sir. This one good.
Good ah.
Yeah. This one good.
How much?
Seven dollar.
No.
So how much? This one good sir.
Three point five.
Huh?
Three point five.
No.
Yes.
Six dollar okay. This one five dollar.
No, I I I have.
This one no six dollar sir. Six.
เนี่ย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 ใช้ได้ไว้ใส่ขับมอไซค์สำหรับผมเอาของปลอมไว้ก่อน No please no this is game this this is game yeah
Yes.
madam
จ้า
yes I think one three point five okay three point five please
Sir, okay นะ four dollar okay. Four okay.
No.
No, four dollar. Four dollar okay. Cheap cheap for you sir. Four.
I I want to uh calculator please.
Please, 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 please.
No, sir. Five dollar, six dollar discount for you four dollar.
Okay. No, four, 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 four. Okay. I want to.
No, four four dollar.
Please, please, madam.
No, sir. Five dollar discount for you four dollar. Cheap, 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 sir.
Good, good, eh?
Yeah, good. This one good. Bye bye. Sir, this one five dollar, six dollar. Discount four. Okay. Cheap, cheap. Cheap, sir. Four dollar.
Mm, no, no, no. Mm, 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 mm.
Mm, sir, sir.
This Malaysia.
Hmm?
This Malaysia.
This one
Ah, uh, yes, this one.
Thailand.
Huh?
This one Thailand. This one, this this one Thailand.
Ah, yeah.
Made in Thailand.
Thailand, Thailand.
Yeah, this one.
Oh,
Yeah.
made in Thailand.
Yeah. Sir, cheap, cheap, four dollar, sir.
Okay, I can come back.
Okay, okay, okay. Three dollar. No, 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 sir.
No, no, no. มันทำจากจากจากประเทศไทย <laughs> ผมว่าจะซื้อมาถ้ามันไม่บอกนะผมก็พยายามจะบอกว่า ผมพยายามจะบอกว่าเป็นมาเลผมก็เลยเดินมา มันร้อยกว่าบาท ซื้อที่บ้านเราก็ร้อยห้าสิบแล้วฮะเนี่ยส่วนมากก็สรุปมาจากบ้านเราก็เยอะนะฮะ Sorry, sir. You you have uh just Justin Chef uh Laban Justin Chef. Ah, same. But but bigger. Yes. Ah, okay. What a main? Main, huh? Seven. But made in made made in, made in uh Vietnam? No. What? Uh, where? Thailand. Seven, yeah.
Okay, okay, sir. Thank you. Thank you. I come back again. Yes. อืมสรุปว่ามาจากประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ ผมจะไปทางไหนทางนี้ว่าเป็นเพชร เดี๋ยวเราลองไปดูทางนี้ดีกว่า ก็พาชม เรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆ ก็ระหว่างเพื่อนว่าระหว่างที่ผมมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ ไม่ได้ไปที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง ก็เอาคลิปนี้ไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซน เครื่องใช้ไฟฟ้า โอ้ good Indonesia
Indonesia.
Yeah, we Thailand.
Oh, Thailand.
See you. See you next.
Medan, Medan.
Yes. Oh, I can. Saya akan pergi di Jakarta, Bogor.
Oh, Bogor.
Yeah, yeah, yeah.
Saya Medan.
Medan, yeah.
Medan.
Jumpa, jumpa lagi.
Oke.
Malam ni.
Malam ni di SEA Games.
Yeah, yes. <laughs> Okay. Yeah, bye. เนี่ยคนอินโดก็มาซื้อของเขาสาฝ่ามาตรงนี้นะฮะค่าเครื่องบินก็น่าดูกันนะฮะ เนี่ยอ๋อ ที่หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวลองดู ผมก็ทักไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวดิ เมื่อกี้เห็น อ๋อนี่ no no sorry อ๋อนู่นล็อกนู่น สรุปก็น่าจะมาจากประเทศไทยกันหมดนะครับ เอ๊ะ ผมมาผิดล็อกว่ะ ก็นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องผ้าเด็ก เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยฮะ ตลาดเขาจะเป็นวงกลมนะฮะเพื่อนๆ เนี่ยนี่ก็เป็นของเล่นเด็กก็เหมือนบ้านเรานะ แต่ผมแค่อยากให้เพื่อนๆดู และเปิด กว้าง ว่า ทุกอย่างก็มาจากบ้านเรา เดี๋ยว ดูอันนู้นก็ร้านแรกที่เราไอ้นี่ sorry sorry นี่สำหรับผู้หญิงปาด้า ทั้งชุดเลยครับ เนี่ย ก็ต้องดูให้ดี sorry sorry sir เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ผม เครื่องใช้ไฟฟ้ามันอยู่ล็อกไหนนะผมวน ผิดที่ว่า ก็พาดูเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผม จะให้เพื่อนๆดูอย่างนี้แหละดูบรรยากาศครับไม่ต้องไปดูรายละเอียดแล้วครับเพราะผมดูแล้ว มันเหมือนกับบ้านเราแล้วก็มาจากบ้านเรา เนี่ย เนี่ยครับก็เนี่ยโซนโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า โอเค เนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้ก็ดูคร่าวๆผมจะเก็บบรรยากาศไป เรื่อยๆนะ
អត់ធានទិញខ្ចៅតែចេះចង់ស៊ីត្រីហី
นี่ก็ออกข้างนอกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับปตทปตทและอเมซอนก็เยอะนะฮะ อยู่ทั่วเมืองเลยนะฮะที่ผมเจอ เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยในตลาด เนี่ย ปั๊ม จะมีทุกที่ฮะ ผมว่าแปลกเมื่อกี้ผมจะพูดแล้วนะฮะ ผมจะแปลกว่าทำไมปตทให้ที่นี่มีหัวจ่ายแค่สามหัว แต่ทำไมพอจะลงทุนบ้านเราแม่งต้องมีที่เป็นเจ็ดไร่อะไรอย่างเงี้ย งงเหมือนกันนะฮะ มีแค่หัวจ่ายแค่ นั่นแหละเก้าห้าครับผมไม่ผิด ดีเซลแล้วก็ power diesel ก็ยังสามารถเปิดได้ที่นี่แต่ถ้าแต่ถ้าไปขอทำปตทที่บ้านเราไอ้เหี้ย เจ็ดไร่บ้างต้องการที่ดินเจ็ดไร่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเอ่อ center ของกัมอ่า ของพนมเปญนะ เดี๋ยวเราจะมุ่ง ก็ อาจจะจบคลิปตรงนี้ ไว้แค่นี้นะฮะเพื่อนๆ ครับสำหรับคลิปอของ รายการเที่ยวลองของก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงในช่อง เอ่อ Dony Dony Bmy นะครับและก็ฝากเพื่อนๆถ้าอยากดูบรรยากาศ เต็มๆของรายการ ฟุตบอลพาเที่ยวเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเข้าไปดู ที่ช่อง ของผมอีกช่องหนึ่งคือบอสซ่า พี ดี ที วี นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็สามารถกด subscribe ให้เป็นกำลังใจได้นะฮะแล้วก็ ช่องปกติตรงนี้ Dony Dony Bmy ก็ถ้าใครยังไม่ subscribe ก็สามารถ subscribe ได้นะฮะก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ว่าผมและเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวลาไปพร้อมบรรยากาศ สี่แยกไฟแดงเลยฮะ